หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปนายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าให้ไปศึกษาซิจะปรับเงินเดือนข้าราชการเนี่ยคุณผู้ชมรวมถึงกระทรวงแรงงานก็ส่งสัญญาณบอกว่าจะปรับขึ้นค่าแรงเอาละอาจจะไม่ถึง400 บาทแต่น่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงรับของขวัญปีใหม่ 2517 เมื่อวานนี้ทีมข่าวMONONewsก็เลยไปลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าการปรับขึ้นเอาละเงินเดือนขึ้นค่าแรงขึ้นมันเป็นเรื่องดีกับลูกจ้างแต่แน่นอนฮะอีกอย่างหนึ่งมันขึ้นตามด้วยคืออะไรรู้ไหมฮะราคาสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยมันจะปรับขึ้นตามไปด้วยเนี่ยนะฮะและที่สำคัญ
ค่ะ โอ้
บางทีเงินเดือนหรืออะไรพวกเงินเดือนข้าราชการค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำมันยังไม่ขึ้นของขึ้นก่อนแล้ว
อ้าว
อย่างนี้ฮะทีมข่าวMONONewsก็เลยไปพูดคุยฮะกับร้านค้าเนี่ยก็เลยบอกเลย อยากให้รัฐบาลคิดให้รอบคอบในเรื่องของการจะปรับค่าแรงในเรื่องของการจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการคือทางฝั่งของผู้ประกอบการเองเนี่ยนะฮะอย่างร้านค้าเองเขาบอกว่าเอาไม่ติดหรอกอยากจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเพราะว่ายุคนี้ข้าวของมันแพงถูกไหมแต่ เอาอย่างนี้อย่างร้านเนี่ยเขาบอกเลยอย่าเพิ่งขึ้นค่าแรงถึง400 บาทได้ไหมอ่ะ
อืม
นะเพราะบางรายก็ยอมรับว่าคือต้นทุนมันก็จะสูงขึ้น 1,200 บาทต่อเดือนไงฮะและรวมทั้งอย่างเช่นสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมอ่ะถ้าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆเขาก็บอกเหมือนกัน400อ่ะถ้าขึ้นอ่ะมันแพงกว่า พวกประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า
โอ
เดี๋ยวโรงงานหนีไปต่างประเทศหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ้าวทีนี้อีกเรื่องนึงครับคุณผู้ชมเรื่องของเงินเดือนข้าราชการ
้ ค่ะ อืม
เรื่องนี้ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณคุณเฉลิมพลเพ็ญสูตรครับบอกว่าข้อสรุปเรื่องเงินเดือนข้าราชการเนี่ยลูกจ้างข้าราชการจะได้ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ สัปดาห์นี้แน่นอนก่อนจะเสนอครม.ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็รวมทั้งถามว่าแหล่งเงินน่ะถ้าจะใช้กลางปี67อ่ะมันใช้ได้ไหมใช้ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเริ่มปีงบประมาณ68ก็ยิ่งไม่มีปัญหาเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ
ดังนั้นสำนักงบประมาณบอกเลยมันมีเวลาที่จะเสนอครม.ฮะเรื่องของการใช้งบประมาณให้กับการจ่ายเงินเดือนเพิ่มเติมแบบข้าราชการและก็ลูกจ้างของรัฐมกราคมปี67นะครับผม
ก็เดี๋ยวรอผลการศึกษานะคะ
นะฮะ